ข้าวมาแล้วจ้ะกับข้าวกับข้าวจ้ะค่ะเห็นมองเห็นไหมเนี่ยมองเห็นไหมวันนี้กับข้าวนะคะ กะเพราค่ะกะเพรา แม่ยอทำกะเพรานะคะ วันนี้อีกหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย มองเห็นไหมคะ กะเพรากะเพรา กำลังเดือดได้ที่เลยค่ะ กะเพราไก่นะคะใส่ต้นหอมไปด้วยค่ะ กะเพรารสแซ่บฝีมือแม่ยอนะคะ มาค่ะทำคลิปมาให้ทุกคนดู แต่ส่วนผสมนะคะก็มี ไก่ ครึ่งกิโลค่ะ ไก่ครึ่งกิโลนะคะต้นหอม2 ขีด กะเพรา2 กรัมค่ะใบมะกรูด พริกขี้หนู 10 เม็ดค่ะเอาอย่างเผ็ดเลยกระเทียม5 กีบนะคะ ส่วนผสมมาอย่างฝากไว้คลิปนี้ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ